ได้
ออกรายการอะไรคุณออกรายการอะไร
รายการผมวัยรุ่นเขาดู
รายการอะไร
Take Me Out งงนี่งงนี่งง
งงนะทักนะใครออกแค่นี้เอา
ผมเนี่ยออกมาแล้ว Take Me Out
นี่พูดจริงพูดเล่นเนี่ย
พูดจริงเนี่ยที่ไปให้ผู้หญิงเลือกนะ
ใช่
นั่นเนี่ยเป็นพิธีกร
ถูก
พอนั้นเน็กประกาศเปิดตัวผมม่านรูดขึ้นมาเห็นความสูงนี่กรี๊ดกันลั่น
เลิก
พอเห็นหน้ากูมันไม่ดับทีละดวง
มันดับยังไง
มันดับทั้งสตูเลยครับ น้อยใจก็เลยพูดไปคำ
พูดว่าไง
ว่าหน้าตาผมยอมแพ้แต่รักแท้และซื่อสัตย์ผมจัดเต็ม โอ้โหเมื่อกี้คุณนายหัวเราะเหมือนสมน้ำหน้าผมมาก
ผมว่าบรรยากาศแบบนี้เสียงเพลงดีกว่า
เพลงนะครับ
ครับผม
จะเอาแบบไหนเอาเพลงใหม่ๆไหม
ใครร้อง
บอดี้สแลมชุดใหม่ฟังว่าพี่ตุ้ม
ร้องไง
สู้ต่อไป อย่าได้ถอย พวก ชอบชอบนะชอบนะ
เดินมาแล้วเดินไปให้สุดจะออกไปแต่ขอบฟ้า พี่เบิร์ดธงชัยเป็นนักร้องขวัญใจทุกคนก็ว่าได้
นี่ครับเงาเสียงพี่เบิร์ดครับ
ใครเอาเสียงพี่เบิร์ด
เนี่ย
แล้วใบหน้า
เหมือนณัฐวุฒิ
ณัฐวุฒิสกิดใจ
ใสเอื้อเลยครับ
โอ้โห มาเสมือนเชียร์
แต่ก็เสียงเหมือนพี่เบิร์ด
ใครเหมือนพี่เบิร์ด
อ้าวไม่เชื่อลองทักทายเป็นเพลงได้
ขอดูสักนิด
อ่ะทักไป
พ่อแม่พี่น้องที่เคารพ
อะไร
คนละเวทีแล้วก็โดนพี่ตุ้มตบหรอก
ผลแล้วไปทีมึงรอวันที่5นู่น
สวัสดีจ้าเบิร์ดรักทุกคนเลยนะจ๊ะ
เป็นไงเป็นไง
มันธรรมดาใครก็พูดได้
ร้องก็เหมือน
เพลงอะไรเหมือน
คนไม่มีแฟน
คนไม่มีแฟนได้เหรองั้นโชว์
คน ไม่มีแฟนก็เหมือนเพลงที่มีแค่ทำนอง
เบิร์ดไหน
เบิร์ดพงศธร
ไปเสิร์ฟอาหารไป
ถอยไปเลย
ร้องไม่ได้เสนอหน้าเข้ามา
นี่อย่าว่าแต่เบิร์ดเลยครับศิลปินทั่วฟ้าเมืองไทยเขาเลียนเสียงเหมือนหมด
อย่าบอกว่าก๊อปปี้โชว์
ใช่ครับ
นักร้องดังๆขอใครได้หมด
ได้ทุกคน
ในเพลงเพลงเดียวกัน
ใช่แล้ว
ก็
ครับ
แหมถ่ายรูปหน้าจีบฉันนะเธอ ไออีสายน้ำผึ้ง ฮะ ผมมีความสุขใช่ไหมเอาผัวฉันไปก่อนนะฮะ
โอ้โหตาสายน้ำผึ้งนี้แล้วพี่สุดหน้ายังไงวะเนี่ย
ชื่ออะไรอ่ะ
ฮะ
ชื่ออะไรลูกสาว
เจ๊
อะไรนะ ต้นหลิวได้แต่ต้นกบบ้า ชื่อต้นหลิว
น่ารัก
เอ้ยมาทำอะไรอ่ะ มันเป็นเด็กเสิร์ฟเหรอมานี่สิ
มานี่หนูมาเนี่ย
มานี่สิ
มานี่ลูกมาเนี่ย
มานี่สิ
เชิญลูกเชิญลูก
วิตายแล้วหัวนมตั้งชื่อนั่นเลย ชื่อต้นหลิวเหรอแล้วชื่อจริงอ่ะ
ชื่อจริงนะคะ ชื่อมนัสนันเด
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ขี้เต่าขี้เต่ามึงหรือขี้เต่าใคร ขี้เต่าใคร
ไม่น่าถามนะเรายืนตั้งนานไม่มีนะ
ชื่ออะไรนะ
ชื่อมนัสนันเดชานุกูลค่ะ
ชื่อไม่น่าเชื่อในฉันกูเหรอ ไอ้ที่ตุงตุงเนี่ยยกส่งใช่ไหม
หน้าอกจริงค่ะ
ไหนหน้าอกจริง
ก็ตรงนี้นะคะ
เอาอะไรยัดบอกมาตรง
ก็เนื้อของหนู
ๆอะไรนะ
อะไร
เอาอะไรยัดมา
ยาคุมยัดมาค่ะ
อย่าคุม
นี่กินใจคุมเหรอ
ค่ะ
กินแล้วขึ้นป่ะ
ไม่ค่ะ
เอาจริงๆกินแล้วขึ้นใช่ไหม
หน้าอกขึ้นแต่ตรงนั้นไม่ขึ้นค่ะ
เออมันใส่ยกทรงเลย
ใส่ป่ะ
ของใครอะของเราหรือของแม่
พอดีว่าคุณแม่สนับสนุนนะคะ คุณแม่ก็เลยซื้อให้ค่ะ
เอ้าแล้วเป็นอย่างนี้พ่อไม่ว่าเหรอพ่อว่าไหม
ไม่ว่าค่ะ
แล้วทำไมพ่อไม่ว่า แล้วทำไมพ่อถึงไม่ว่า
พ่อก็เป็นเหมือนหนูอะค่ะ
พ่อก็เป็นเหรอ พ่อก็เป็นเทย
ค่ะเธอสุดยอดเลยค่ะพ่อหนู
อุ้ยอีตาแหล ตาแหลได้เลิกเลย แล้วแม่ว่าไหมเป็นแม่ว่าไหม
แม่ไม่ว่าค่ะ
ทำไมแม่ไม่ว่า
แม่เป็นทอมอะค่ะ
เออครอบครัวชุลมุนดีว่า น่ามีความสุขนะแล้วนี่มาทำอะไรคะเนี่ย
ตอนนี้ก็มาเสิร์ฟอาหารให้พวกพี่เขากินนะคะ
ไม่รู้จะถีบหรือจะดี
แอบแบลน่ารัก
อ๋ออายุเท่าไหร่ อะไรครับ
ไอ้นั่นอยู่กระเทยไม่ได้แล้วก็เมียกระเทย มีเมียกระเทยนะ
อายุเท่าไหร่ครับ
17ค่ะ
17
ค่ะ
ถามตรงๆ เคยโดนระเบิดถังขี้หรือยัง
ไม่เคยค่ะว่ามีรักแท้ค่ะ
มีรักแท้
ค่ะ
มีใครให้อาหารพยาธิหรือยังเอางี้ดีกว่า มีหรือยัง
โอ้ย
ยังไม่เคยเลยเหรอ
ยังไม่เคย
อายอาย
น่าเสียดายทำไม
หน้าตาดีๆเป็นกระเทยกันหมดชายแท้ก็เลยเหลือแบบเละๆ โคตรเซ็งเลยกู
แล้วนี่มาเสิร์ฟคือมาทำเขาเรียกว่ามาหารายได้พิเศษเพิ่มใช่ไหม
ค่ะ
แล้ววันนี้ได้หรือยัง
ยังค่ะ
ติ๊บเหรอ
ไม่ผัวได้ยัง
น้องมาหาติ๊บ
ไม่มา เท่าไหร่
เออ
ได้วันเท่าไหร่จริงๆวันเท่าไหร่
ไปละ150
วันละ150
ค่ะ
พอใช้ไหม
พอใช้ค่ะ ทำดีค่ะ
มาทำตาหวานเพื่ออะไร ทำตาหวานเพื่ออะไร
เราเรียนชั้นอะไรแล้วเนี่ย
กำลังจะขึ้น
กูเกลียดเสียงมึงว่ะกูเกลียด ไอ้ติดเสียงเขาเหมือนพวกพนักงานห้างนะไหนลองติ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 งดิพูดแบบพนักงานห้างเนี่ย
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบ
ผู้โดยสารไหนอะ พนักงานห้างบ้ามีผู้โดยสาร ทำไม รถทัวร์มาจอดในห้างนี่ไง ผู้โดยสารโปรดทราบ ตั้งสติตั้งสติ ตั้งสติ โอเคนะ โอเคนะขนลุกจังเลยอีบ้าคนที่เหมือนมึงเลย เป็นกูแอร์ แล้วนี่ไปอาบน้ำไม่เช็ดหลังเลยเหงื่อเต็ม เอาเร็วๆค่ะพูดลองพูดสิดนตรีมา พนักงานห้างเนี่ยเหมือนเราเป็นโอเปอเรเตอร์ เออ เร็วๆไม่พูดหรือกูรัดคอตายเลยนะเนี่ย ดนตรีมาอีกที พูดเร็วๆเอาพูดไม่พูดเดี๋ยวจบตูดเลยนะ เร็วๆเหมือนเราเป็นประชาสัมพันธ์ห้างเอาเร็ว
ท่านผู้มีอุจจาระคุณโปรด
ๆอะไร อุจจาระไหนล่ะเอาพูด
ท่านผู้มีอุปการะคุณ
รอดนตรีก่อนสิ ดนตรีมา
ท่านผู้มีอุปการะคุณโปรดทราบ ที่นี่ที่ภัตตาคารวันเองค่ะ
เรามีโปรโมชั่นอะไรบอกเข้าไป ทานอาหารครบ 5,000 ได้ถั่วดำหนึ่งถ้วย บอกเข้าไป
ทานอาหารครบ5,000ได้ถั่วดาวหนึ่งถ้วยค่ะ
เอางี้ดีกว่า รู้จักหญิงลีไหม
รู้จักค่ะ
ขอเต้นได้ไหม
ได้ไหม
ขอใจแลกเบอร์โทร
ได้ค่ะ
อ้าวคิดว่างานนี้เป็นงานของเรา โอเคนะ
เออ
อ้าวลองโชว์ เดี๋ยวดูตัวอย่างเน่นเต้ลองดูมันก็นั่งเป็นบ้านตัวเองเชียว เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงพัก ตลกจริงๆเอาดีๆเบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบแต่ว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า เฮ้เฮ้เฮ้ฉันกำลังเข้าสู่บริการ หัวใจ ลงทะเบียนไว้ ไว้ตัวเอากับใจแล้วไปเก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันดีแค่แรงเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะตัวใจเดี๋ยวนะแล้วหมุนไปไหนหมุนแล้วหมุนนะหมุนนะ หมุนด้วยสิ เอ้า อะไรนะ ทำไมขยับยกทรงเหรอ นมมันคัดใช่ป่ะ
มัน
แน่นอกได้ไหมแน่นอก มันแน่นอก ต้องยกออก แบกเอาไว้นานไปแล้วใจถลอกมันแน่นตูดต้องขี้แตก
คนละเพลง
เฮ้ยถือว่าน้องกล้าดีอะเก่งอะ
โอ้น่ารักมาก
มีความสามารถ
เออ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
เออ
คุณเชื่อไหมว่าเด็กคนนี้เป็นเด็กหูทิพย์
ไม่เชื่อ หูที่บ้านเล่นไฮโลเมื่อคืนเสียทั้งคืน
เขาไม่ได้ใช้หูในทางด้านผิดกฎหมายทางด้านการพนัน
มันใช้ด้านไหน
เจนยานทิพย์ที่สัมผัสได้แต่ของเขาเด็กคนนี้ครับเขาเอาหูสัมผัส
สัมผัสยังไง
ยุงบินผ่านมดเดินผ่านกี่ตัวเขาสามารถรู้หมด
หูเชื่อ
ไม่เชื่อ
เออ
ขอถุงดำดิ
เออ
ผมจะเอาถุงดำใบนี้คลุมที่เด็กคนนี้เป็นถุงที่มองอะไรไม่เห็น
ครับ เห็นหรือเปล่า
ไม่เห็นจริงๆไม่เชื่อ
ไหนลองใส่ลองใส่ เออ
โอ๊ย
โอ้โหไม่เขาเป็นไรวะเนี่ย ชอบป่ะ
ชอบอ่ะชอบอ่ะ
โอ้โหก็เธอ
ต้องหลิวชอบอ่ะ
แต่หลิวใส่รองเท้าลูกเสือแล้วลูก
แม่งคิ้วเหมือนสะพานบางปูเลยมั้ง เฮ้ย ใส่แล้วมองอะไรไม่เห็น
ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อดู เฮ้ย โอ้โห ไม่เห็น ลองใส่ดู นี่เรื่องจริง เฮ้ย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  ไม่เห็น
เหม็น มึงไม่ซักบ้างวะใส่ศพกันมาบ้าง
ไม่ได้ใส่มันไม่เห็นจริงๆมันมืดจริงๆเดี๋ยวจะหาว่ารู้กัน
ไม่เห็นไม่เห็น เออ
ลองคุมดิ เห็นบอกว่าเห็นไม่เห็นบอกไม่เห็น
อาตาหลิวใส่
มาตรงกลางตรงกลางสิ โอเค เจาะรูตรงกลางเยี่ยมได้เลยนะเรา
เออไม่ใช่ประหลัดขิก
ถ้าเห็นบอกว่าเห็นไม่เห็นบอกไม่เห็น เห็นหรือไม่เห็น
ไม่เห็นค่ะ
แน่ใจนะ
ค่ะ
โอเค
เออ
ไม่ได้โกหกว่าไม่เห็น เอาผ้า คลุม